สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจน้ำฟ้า ISUZU ขอนแก่นนะคะ วันนี้น้ำจะพามาดูรถที่จะส่งมอบภายในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าวันนี้รถเรายังไม่ได้ติดประดับยนต์ ก็เลยพาแอบมาดูรถก่อนค่ะ รถที่น้ำจะนำมาส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นรถรุ่น Highlander 4 ประตูรุ่น Z นะคะ รถก็จะเป็นประมาณนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ส่วนด้านข้าง เอ้ยด้านข้างฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน นี่เห็นตรงนี้ไหมล้อใหญ่ ๆ นี้คือล้อขอบ 18 นะคะ สวยมาก เดี๋ยวมาดูรถรอบคันกัน อันนี้คือรถมาจากโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้คือรถเดิมๆ ไม่มีอะไรเลย ฟิล์มเฟิร์มไม่มีติดค่ะ กระบะ liner ก็ยังไม่มีแต่ทางบริษัทน้ำจะเป็นคนติดตั้งให้ทั้งหมดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะพาแอบเข้าไปดูห้องฟิล์มนะคะ รถที่เขากำลังติดตั้งอยู่ เดี๋ยวเราจะเป็นคันคิวต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดู เอจันแทรนี่ไงนะคะ นี่จะเป็นห้องฟิล์มที่เรานำรถมาติดนะคะ เดี๋ยวเข้ามาในห้องฟิล์มเลย รถที่กำลังติดตั้งอยู่ตอนนี้เป็นรุ่น Highlander LDA ตัวแคปยกสูงนะคะ ก็จะประมาณนี้ แต่นี้ก็ยังไม่ติดเหมือนกัน <laughs> เหลือฟิล์ม แต่ว่าตอนนี้เราติดกระบะ liner แบบนี้ไปให้แล้วค่ะ นี่ก็ ส่วนฟิล์มที่เราจะใช้ติดรถตัว 4 ประตูนะคะ ก็จะเป็นฟิล์มลามิน่าค่ะ นี่กำลังตัดฟิล์มสดๆเลย สวัสดีค่ะพี่นายทักทายหน่อยค่ะ นี่ก็เป็นพี่ช่างค่ะ อยู่มานานค่ะ อยู่มานาน <laughs> ชำนาญการมาก <laughs> ติดฟิล์มเก่งค่ะ แล้วก็นี่เราติดให้เพิ่มแล้วก็คือจะเป็นในส่วนของคิ้วกันสาดตัวนี้แถมให้ฟรีเลยนะคะ รอบคันค่ะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้ำจะพามาดูอีกรอบนึงหลังจากที่รถติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพจน้ำฟ้า ISUZU ขอนแก่นค่ะ